เช้าไป ความจริงไม่มีแล้ว ตัวตนเธอหลับหายไป ดวงเดียวได้ในเดือนใหม่ ลายเสื้อกันฝน
ไฟแดงเนี่ยจะเอาไปเอาไป
ถูกแทน
อาจารย์กองเดียวนั่นแหละ
เออ Happy birthday, happy birthday, happy birthday, birthday to เฮ้ย วาดรูปเป็นหัวใจดิ วาดเป็นหัวใจสิวาดเลย วู้
เอาปองอ่ะอีกอันหนึงอ่ะ
เอาบ้องหมดแล้วนะพี่สายให้มาอีกแล้วน่ะ
เฮ้ยไม่ไม่ถือ
ซื้อดิ ซื้อดิ
เอาถือสิ เออ
เอาอันนั้นวาง
มันก็เอายันหนึ่งจี้กับอันนั้นเลยอันใหม่อะจี้กันอันใหม่ มีสองอัน อันนี้ทิ้งเลยอันเก่าอ่ะ
เอานี่มา อ่ะ ถือ
<laughs> ถือเอาไป
เอ้ยอย่าจะถืออย่าถือไกล
ไอ้หมดเลย
หมดหมดแล้ว
<laughs> หมดแล้ว
หมดตามกันแล้ว
<laughs> ไม่เคยเล่น เฮ้ยคนไม่เคยเล่น อ่าหมดแล้ว
เดี๋ยวมันพุ่ง
วางไว้นี่วางเลย
วางไว้เดี๋ยวมันพุ่ง
ใช่ อย่าร้อนนะลูกอย่ามาจับนะมันร้อนนะ มาทางนี้ <laughs> วงนั้นยังไม่จบอีกอะ
ไปซะแล้ว
อ่าเอาวาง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 